ได้
อ่ากราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองใน underscore ศูนย์เก้าอยู่กับใครอีกสองคนฮะ <laughs> เกือบฟิวพูดหน่อยดิ เกือบฟิว อ่าอันนี้
แล้วเมื่อกี้
อ๋อโอเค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 อันนี้ก็จะมีอยู่สองคนนะครับที่มาร่วมคลิปจะมีคุณดูมกายกับคุณเคอร์ฟิวนะฮะ
ลืมกายนะฮะ ที่เกม
คือถ้าอันนี้บอกไว้ก่อนนะว่าถ้าสมมุติว่าใครเราเราว่ามีมีมีคนติดตามถึงหนึ่งร้อยคนคุณคุณดูมกายจะทำการเปิดไมค์ทุกคลิปเลยนะฮะ โอเคไหม เฮ้ยตก โอเคทุกคนอยู่ไหนเนี่ย ทุกคนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงไพเรตฮะ
อยู่ตรงไพเรตเหรอหรือไพเวทที่ไหน
ไพเรต
เดี๋ยวมา แต่ว่าถ้าแต่บอกก่อนนะว่าอันนี้ถ้าเป็นเสียงคนอื่นอาจจะได้ยินเบาหน่อยมั้งถ้าในถ้าเป็นในคลิปนะน่าจะได้เสียงเบาหน่อย โอเคเรามาแล้ว ที่นี่คือที่ใส
ผมกำลังขุดไอเดียนอยู่ข้างหลัง
แล้ว แล้วแล้ว obsidian ไปทำอะไรได้วะ
ผมก็ไม่รู้แต่ผมจะเก็บไว้เพราะว่า มันสวยดี
โอเค ถือว่าไม่ว่ากัน เงียบโดนลุม yes sir ว้าว
ไม่ make sense เลยฝนตก
มัน มันตกฟ้าก็ร้อง
No make sense
โดดขึ้นไปบนภูเขาหน่อยเถอะ เมื่อกี้ใครยิงธนู เมื่อกี้เธอสิหรือเปล่า ใครยิงธนูเนี่ย
ไม่รู้ฮะ
เฮ้ยออโต้ ออโต้แป๊บหนึ่งนะแกยิงธนูปะเนี่ย เอาโอทีนี่เหรอมองไม่เห็นกัน เมื่อกี้ใครยิงธนูเหรอเอ้าไม่ได้ยิงเหรอ
มันมี มันมีมันมีอยู่มันมีมอนอยู่ตัวเล็กๆ
โอเคไปไปล่ามอนกัน
นี่คุณดูดิ
คุณดูมคุณดูมกายใช้ได้ตีเขาเนี่ย
ใช้มือเปล่าในการ
จริงเหรอ
ไม่ใช่ พวกคุณเป็นคนเชื่อคนง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
คอนเทนต์เขาเรียกคอนเทนต์ เขาเรียกคอนเทนต์
กระดูกอะถ้าเกิดมันตีแล้วมันดรอกกระดูกคุณจะสามารถไปซื้ออันนี้ได้
ซื้อเลยวะ
เพราะว่า เอาไปทำภารกิจ
เราจำได้เราเคยมาเที่ยวที่นี่กับลูคงสักครั้งหนึ่งนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
เว้ย โอ้โหห้าดอลเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
กด quest หน่อยสิ
แล้วเรา quest อยู่ตรงไหนอย่าบอกหน่อย quest อยู่ตรงไหน
อยู่นี่ไง
อยู่ไหนอ่ะ
ถูก วัตถุมันทำอะไรได้วะ
อ๋อ เอ่อ view quest โอเค เราเราได้ทั้งหมดสิบห้าดอลลาร์ละเรามีทั้งหมดสิบห้าดอลลาร์ทำอะไรได้บ้าง ยังไงขอดูซิ view shop obsidian hit what ตับ
ตั้น obsidian ผมซื้อมาแล้ว
มันคืออะไรอ่ะ
แล้วคุณคิดว่าผมรู้ไหมล่ะ
อย่าด่าเรางี้ดิ
เขาไม่เรียกด่าเขาเรียกบอก
เขาเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตายซะเจ้าปูกา เฮ้ยมันดอกอะไรมาเต็มเลยปูเนี่ย
ปูไหนอะปูอยู่ไหนปูอยู่ไหนอะปู ไหน
อยู่อีกฝั่งนึงอะ
ไปอีกฝั่งนึงคือเอา
ผมได้ อันนี้มา yellow jukebox อ๋อ yellow jukebox พิษ แล้วก็ bone block แล้วก็ sand เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่แซนนี่แต่นี่ผ่านเป็นกระจกได้นะเว้ย
เออเป็นทำกระจกได้ ไปฆ่าไปฆ่าปู
ค่าปูถ้าแต่ถ้าสมมุติว่ามันได้เอออะไรนะเดี๋ยว
coconut เหรอ
ถ้าแต่
กีวี อ่ะอ๋อกีวี กีวีนู่นมีต้นกีวีด้วย
แป๊บนึงนะอย่าบอกนะว่าเราสามารถตัดต้นไม้ที่นี่ได้นะ ไม่ละแบบบาละ
ตัดได้ก็บ้า
ทำไมวะนะคะ ทำไมมาทำไมอยากจะไป ลง ลงกับอะไรแม่ลง แต่โกโก้นัท
โอ้
ฟาร์มฟาร์มสมบัติที่นี่ก็ง่ายอยู่นะ เย้ แป๊บนึงกินน้ำก่อนแป๊บนึง
ผมได้ yellow castle อะไรมา
เราได้เนี่ยเราได้เป็นเอ่ม อ๋อมันเหมือนว่ายังปะการัง ปะ
ปะการัง
ปะ
coral คือ coral แล้วทองมัน เอาทองดีกว่า
กูจะตาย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 
เฮ้ยปูไม่
กูหนีกูตายเลย
เรียบร้อยตายเฮ้ยผมได้ seagrass ได้หญ้าทะเล ก็คือสาหร่าย
เราจะเราจะได้อะไรแป๊บนึงบ้านแต่บ้านทุกคนมันกระต่ายปะ
มีบ้านผมกระต่ายเกิดประมาณยี่สิบล้าน
บ้านเราเกิดแค่ตัวเดียว เขาชอบเขาชอบร้ายอะ เอ้ยของเราบ้านเราเกิดสองตัว อันนี้เราเพิ่งมาอัดในคอมครั้งแรกเราก็เลย
ไปเวลา ใช่ไหมแล้วมันอยู่ด้านซ้ายอ๋อนี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ่อคลิปนี้อาจจะจบเร็วนะเป็นเพราะว่าเพิ่งมาอัดในคอมครั้งแรกก็เลยไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไง
เฮ้ยนี่ไง
ยังไงหน่อยยะ
ต้นไผ่
เอาเลยนะ ดูซินี่สโตนโทเทมก็ได้
มีแบมบูอ่ะไอ้ที่มันเขียนว่าแบมบู ต้นไผ่ ผมไปขุด
Minecraft
มาตัดตัดไผ่
Minecraft I play Minecraft เออเลสแซนสโตนโทเทม
และตัวมีอะไรก็บ้างก็ไม่รู้ในเกม
เหมือนคลิปนี้เราเราแต่เราบิดแต่เหมือนเราเหมือนสภาพเหมือนสภาพเราใกล้ง่วงไงไม่รู้ <laughs> เราใกล้หลับไงไม่รู้ตอนเนี้ย อันนี้ตอนประมาณบ่ายบ่ายโมงนะไอ้ไอ้เนี่ยสภาพคือง่วงมากตอนเนี้ย สภาพตอนเนี้ยเหมือนคนไม่ได้นอนอะตอนเนี้ย แป๊บนึงครับ วิวช็อป
บอกผมก็รู้อยู่เลย ดูแค่เสียงแค่เสียงคุณผมก็รู้แล้ว
<laughs>
การขับที่ ดูง่วงนอนอ่ะการขับ ทองมันเอาไปทำอะไรได้นะผมลืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปูปูลงทะเลเฮ้ยปูลงทะเล ตายซะปูลงทะเลตายซะปูลงทะเลตายซะ ตะโกโก้นะ ตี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  Yes sir
ผมอยู่ตรง
ตรงไหน
เกาะไอ้นี่
ตรงไหนนะ
ผมอยู่ตรงไอ้เนี่ย ลืมชื่อ
ตรงเกาะกระดูกใช่ปะ
ก็เรียกงั้นก็ก็ได้อะ
Where are you guys อ่า ตอนนี้อยู่ เอ่ออยู่ตรงที่เกาะปู ปู ปู ปูมิ ปูมิตา
เกาะไอ้นี่เกาะที่มันมีทองตก เออนั่นแหละ
อ๋อ เกาะเบอร์เซอร์เกอร์
เออประมาณนั้นอะ
เราชอบเรียกว่าเกาะเบอร์เซอร์เกอร์
เฮ้ยมันมีเกาะนึงอีกเหรอ
โอไก่ชับ
ที่สามเล่น
ใช่ เมื่อกี้ใครยิงธนูฮะ เมื่อกี้ใครยิงธนู อีซ่อนตัวเว้ยซ่อนตัวซ่อนตัว ซ่อนตัว
เฮ้ยอย่างไรเกผ่าน
แป๊บนึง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 เราขอเดินไปดูกับใครมันยิงธนูเว้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไหนใครถือธนู
Demon Miner Demon Mine
อิเอาวิง ฮะอิเอาวิง มันคืออะไรแต่อิสวิงนี่คืออะไรเหรอ
อะไรอ่ะ ที่แร่อะไรอ่ะที่มันมาอย่างเงี้ยเลย อย่างอึดอะอะไรอ่ะ นิวเหรอ
แล้วมันเขียนว่าอะไรอ่ะ Marble เหรอ Marble ใช่ปะ
ไม่รู้ดิเขียนว่า L S L A T
S L A Slate Slate
มันทำอะไรได้
กูจะรู้ไหม ไม่คุณออโต้ผมอ่านภาษาไทยไม่ได้ คุณเขียนมาเป็นตัวเซนเซอร์อ่ะมาเป็น มันเป็นตัวเซนเซอร์อะ
เติมศูนย์จุดด้วยดิศูนย์จุดอะ
ศูนย์จุดศูนย์จุดหน้าและหลังเนาะ
น่ะ เฮ้ยเก้าเป็นไทยแล้ว
อ๋อโอเค
น้ำ
เออ เลยเจอกันเลย
ออโต้ด้วย
โอเค งั้นคลิปนี้ก็ถือว่าจบไว้แค่เท่านี้แล้วกัน พร้อมกับเปิดหน้า เอ่อโปรแกรม โอ บี เอส ขึ้นมา โอเค เจอกันคลิปหน้า บายจ้าค่ะค่ะ เออคนง่วงเลย จะเล่นต่อ บาย
อันนี้นะครับผมเป็นช่วงแรกที่ผมอัดในคอมนะครับ แล้วก็ ใช้โปรแกรมไม่ค่อยเป็นนะครับผม แต่ถือว่าเขาน่าจะพัฒนานะครับผม บายครับ